สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเนกแล้วนะคะ วันนี้มาหน้าสดแบบนี้แน่นอนค่ะ วันนี้จะต้องมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูนั่นเองค่ะ คือว่าวันนี้เนี่ยเน่จะไปแบบถ่ายรูปเล่นกรุบกริบที่ทะเลนิดนึง ก็เลยแบบเออเผื่อหลายๆคนเนี่ยมี plan จะไปเที่ยวกันจะได้เอาลุคนี้ไปใช้กันนะคะ ยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาจากหน้าสดนะคะ หลังจากทาสกินแคร์เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่กันแดดเลยนะคะ ไปทะเลแบบนี้สิ่งสำคัญเลยก็คือกันแดดค่ะ วันนี้เนี่ยมีกันแดดตัวหนึ่งจะมาแนะนำได้ใช้กันแดดเป็นตัวนี้นะคะ HelioCare นั่นเองนะ ตอนนี้เรามาลงที่หน้าเป็นตัวนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้คือ HelioCare Ultra Gel นะคะ ตัวนี้โห spf สูงมากๆจริงๆนะ HelioCare นะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นกันแดดกันแก่นะคะ เขามี spf นะคะถึง เก้าสิบ เลย คือต้องบอกว่าแดดแรงแค่ไหนเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็เอาอยู่แน่นอนนะคะ และที่สำคัญเป็นกันแดดรักโลกด้วย ไม่ทำลายปะการังนะจ๊ะ เป็นเนื้อเจลเจลครีมครีมนะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็เขามีสีเป็นสีแบบออกครีมครีมมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ตัวนี้สัมผัสครีมนะ ก็คือนางไม่หนักเลย แล้วก็ซึมไวมากเนี่ยเห็นไหม ซึมเร็วมาก แดดแรงแค่ไหน HelioCare ก็เอาอยู่นะ ที่สำคัญนะคะ อย่างที่เน่บอกว่าเขาเป็นกันแดดรักโลก ไม่ทำร้ายปะการังนะคะ อยากให้ทุกคนไปใช้กันเลยนะคะสำหรับตัวนี้กันแดด HelioCare ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือปกติเวลาแต่งหน้าเราจะต้องรอให้ครีมบำรุงเซรั่มนู่นนี่แล้วก็กันแดดนะคะเซ็ตตัวก่อนใช่ปะแต่ตัวนี้ก็คือพอเกลี่ยปุ๊บก็เซ็ตตัวในทันทีนะคะ แล้วก็ซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็รู้สึกได้ว่า ไม่วอกนะคะ เจ้าตัวกันแดด HelioCare เนี่ยไปอ่านมาเขาบอกว่าเออได้รับการสุ่มตรวจจากเมืองนอกอะไรเงี้ย สุ่มตรวจค่า spf มันตรงกับหน้าแพ็กเกจที่เขาเขียนไว้หรือเปล่า ซึ่ง HelioCare นะคะ เป็นหนึ่งในกันแดดที่จะตรงแล้วก็มาตรฐานที่สุดนะคะ ได้รับการรับรอง ได้รับการสุ่มตรวจมาแล้ว ก็รับประกันได้ว่าทุกคนเนี่ยจะได้กันแดดที่มันคุณภาพจริงๆ หลังจากที่เน่ลงรองพื้นไปเน่รู้สึกว่ากันแดดเขาเข้าได้กับทุกสภาพผิวอะแล้วก็ไม่ทำให้รองพื้นของเราเนี่ยเปลี่ยนสีเลย คือกันแดดบางยี่ห้อนะ ใช้ลงไปแล้วอะนางจะทำให้รองพื้นของมีการวอก พอลงใดๆลงไปตามไปทีหลังอะรองพื้นก็จะมีการวอกต่างๆ มีความลอยนู่นนี่นั่น อันนี้ก็คือไม่มีนะคะ ไม่เป็นคราบพอเราได้ลองใช้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะ ไม่เป็นคราบเลย แล้วลุคในวันนี้ที่เป็นลุคง่ายๆเนี่ยอยากให้ดูเป็นผิวนิดนึงแล้วก็เน้นดวงตานะคะ สภาพผิวไหนก็ใช้ได้ผิวมันผิวผสมใดๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใครที่ไปทำเลเซอร์มา Ulthera มาต่างๆเนี่ยใช้ได้แน่นอนผิวแพ้ง่ายแบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้นะคะ เป็นคนที่หากันแดดที่ใช้กับตัวเองอะไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่จะชอบแบบใช้แล้วมันกองอยู่ที่ผิว ใช้แล้วมันทำให้รู้สึกว่าหนักผิวหน้ามันอะไรเงี้ย แต่กันแดดตัวใช้ไปเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่า work นะ เจ้ากันแดด HelioCare ตัวนี้นะคะ เขาเป็นเวชสำอางระดับโลกเลยนะทุกคน มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งเลยจำหน่ายกว่า สี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวนี้ขอลงเป็นตัวนี้นิดนึง HelioCare นะคะ ตัวนี้เป็น สเปรย์ sunscreen นะ spf ห้าสิบ เนี่ยเป็นตัวสเปรย์แบบนี้นะจ๊ะ เขาบอกว่าให้ลงก่อนออกแดดครึ่งชั่วโมง ก็ลงไว้ก่อน เนื้อเขาจะไม่มีสีเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็กลิ่นดีทั้งคู่เลยนะ บอกเลยว่ากลิ่นโอเคมาก เนี่ยชอบแพ็กเกจจิ้งเขามากเลย มันน่ารักมาก มันแบบพกพาได้สะดวกมากๆนะคะ ก็นี่อ่ะลงไป เดี๋ยวตัวเนี้ยเนี่ยก็ต้องพกไปเติมนะคะ ตอนที่เราออกแดดกันน้ำนะคะ กันน้ำกันเหงื่อ สามารถลงน้ำได้ เดี๋ยวเราก็จะใช้ทั้งตัวเลย แล้วก็ไปลงเล่นน้ำทะเลไปถ่ายรูปในทะเลอะไรอย่างงี้ ไปตามอันเนี้ย คือต้องไปตามจริงๆ เลิศมากนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นกันแดดรักโลกนะคะ ไม่ทำร้ายปะการัง แล้วมีส่วนผสมของเฟิร์นนะคะ เป็นเฟิร์นธรรมชาติ ตัวนี้นะคะเขาเป็น body spray นะคะ ใช้ได้เฉพาะตัวนะทุกคน ก็ฉีดลงไปได้ทั่วตัวเลยนะคะ แล้วก็เป็นกันแดดใสๆนะคะ ไม่มีสี ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยฉีดไปปุ๊บน้องก็แบบฟึบหายเข้าไปในผิวเลยนะ ที่สำคัญกันน้ำนะ ไม่มีส่วนผสมของสารกันเสีย วนมาพูดนะคะถึงเจ้าน้อง HelioCare นะคะ กันแดดนิดนึง เพราะว่าเขามีเฟิร์นบล็อกเป็นเฟิร์นธรรมชาตินะคะ สามารถป้องกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี เลยนะจ๊ะ มีทั้งคู่เลยทั้งสองตัวเลย ตัวนี้นะคะเขาก็คือสามารถป้องกันแดดได้ดีมากๆ ป้องกันได้ระดับเซลล์เลยนะคะ ข้อมูลมาก็คือเขาเนี่ยลดการอักเสบ เพราะว่ามีส่วนผสมของชาเขียวนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวด้วย เลิศมากเป็นกันแดดที่ดีเนี่ยแบบนี้หมายความว่านางจะไม่อุดตันนะคะ ทุกคนสาวๆควรมีมากๆ ใครที่แบบว่าเออแต่งหน้าทุกวันกันแดดก็ต้องทา เจอทั้งแสงคอมแสงนู่นแสงนี่อะไรเงี้ยต้องทากันแดดทุกวันดังนั้นก็ต้องหากันแดดที่ดีที่ไม่อุดตันผิวแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวนะจ๊ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคในวันนี้จริงๆก็ประมาณนี้ได้เลยใครอยากจะเติมเพิ่มเติมตรงไหนนะคะก็สามารถเพิ่มได้เลยแต่ว่าลุคในวันนี้เนี่ยก็จะเน้นบริเวณ ตาให้มันดูฉ่ำนิดนึงเพราะว่าเราไปถ่ายรูปเนอะแล้ววันนี้นะคะนี่ก็เลยเลือกใช้เป็น HelioCare นะคะตัวนี้เป็น ตัวที่เราใช้ทาหน้านะคะตอนแรกแล้วก็ตัวนี้เป็นสเปรย์ที่ใช้ตัวนะคะทาลงไปบนผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือตัวก็คือซึมไปเลยทันทีนะคะเกลี่ยง่ายมากๆแล้วก็กลิ่นดีมากแพคเกจจิ้งก็ดีมากน่ารัก เอส พี เอฟ เขาครอบคลุมมากๆจริงไม่รู้สึกว่ามีอะไรกองอยู่ที่ผิวเลยนะคะทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะคือมันซึมแล้วก็หายไปเลยนะคะเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยจะพกไปด้วยเพราะว่าเนี่ยจะไปเติมนะคะตอนที่เราถ่ายรูปนะเดี๋ยวสามารถเติมได้ระหว่างวันทั้งคู่นะคะแนะนำให้ใช้ก่อนไปออกแดดสามสิบนาทีนะคะแล้วก็ทุกๆสองชั่วโมงสามารถเติมได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้จะบอกช่องทางการจัดจำหน่ายไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับ HelioCare ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้นะคะที่เฉพาะโรงพยาบาลนะจ๊ะคลินิกความงามแล้วก็วัตสันสาขาที่ร่วมรายการช่องทางออนไลน์นะคะก็สามารถหาซื้อได้หาสั่งกันได้นะจ๊ะที่แอปวัตสันนะจ๊ะ